เงินไปลดหย่อนภาษีไปพอครบอายุ ห้าสิบห้า ปีเราก็จะมีรายได้ประจำทุกๆปีนะครับที่เรา ออมเงินนะฮะผ่านระบบประกันบำนาญเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเก็บเงินแต่ยังได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีอีกด้วย นะครับพออยู่จนถึงอายุ ห้าสิบห้า นะครับเริ่มรับบำนาญทุกๆปีมั่นใจได้ว่ามีรายได้เสริมแม้ไม่มีเงินเดือนประจำแล้วถึงในวัยเกษียณนะครับก็ยังมีรายได้เข้ามาทุกๆปี หลายคนนะครับทำงานหนักมาเกือบทั้งชีวิตเพื่อให้มีเงินเก็บไว้ใช้ยามเกษียณ แต่ความจริงคือเงินเก็บอย่างเดียวอาจไม่พอเพราะว่ารายจ่ายยังอยู่ครบแต่รายได้ หายไปนะครับประกันบำนาญแบบ แปดสิบห้าทับห้าสิบห้า เนี่ยคืออีกหนึ่งทางเลือกนะครับส่งเบี้ยแค่ ไปจนถึงอายุ ห้าสิบสี่ นะ เริ่มรับรายได้ตั้งแต่อายุ ห้าสิบห้า ต่อเนื่องทุกๆปีสูงสุด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของทุนต่อปีเลยนะครับ คือรายได้ประจำ หลังจากที่เราเกษียณแล้วที่ไม่ต้องทำงานนะครับไม่ต้องลุ้นกับสภาวะขึ้นขึ้นลงลงของตลาดหุ้นไม่ต้องกลัวดอกเบี้ยตกนะครับคุณแค่ใช้เงินในวันนี้เพื่อแลกกับความมั่นคง ในวันพรุ่งนี้